สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ แม่หน่อยออกมา เลาะหาแนวกินอีกแล้ว พี่น้องค่ะได้หยังกิน สวัสดีจ้าแม่หน่อย
เอา
สวัสดีจ้า
มาก่อนได้กัน
<laughs> แม่หน่อยก็ไปหักพากันกินหยังก่อนเดี๋ยวนี้ก็แม่ฮักนี่เดี๋ยวนะ กินอีหยังกัน กินแนว กินแนวบ่ยานอ้วนเลยพี่น้อง <laughs> กินแนวบ่ยานอ้วนแม่ฮักนะบ่เป็นหยัง แต่ว่าสาวน้ำยืนนี่คือสิบ่ไหวเนี่ยแม่หน่อยให้กินน้ำก็ต้องกินได้นี่พี่น้องนี่
เก้หวานเก้หวานอุดรกา
ไข่นกกระทา กินอยู่บ่เนี่ยอัน บ่าวอีสานสวัสดีค่ะ
ของมักเลยครับของมัก
อันแนวเราทอดนี่ของมากบ่
เอาอุ้งอิงสักสองเพลงนะลูกนะครับในเวลาจำกัดเนาะเดี๋ยวจะพาไปสุดๆนะนะครับช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษของทาง
เฮาบ่แปลกใจดอกเนาะที่เฮาพากันหุ่นแบบนี้ จะกินกาแฟอยู่ จะกินกาแฟเย็นอยู่ ไม่หน่อยซื้อหยังมื้อนี้
วงร่วมกับผู้ให้การสนับสนุนกับสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออนนะครับวันนี้ก็เซ็ตพิเศษเช่นเดิมเช่นเคยนะครับปกติแล้วก้อนอยู่ที่
ทางนี้จะเอากาแฟ โบราณ
38 ถึง 40 บาทแต่วันนี้
กาแฟเย็น
6 ก้อนนะครับปกติแล้วราคาอยู่ที่
เอา โบราณ
กินเรียนเรือโบราณ
240 บาทบวกก้อนหน่อยมาอีกเป็น 270 บาท
โบราณ แก้วน้อย
นะครับแต่วันนี้ ซื้อสบู่สมุนไพรอิงออนหรือซื้อบัตรเข้าชมงานวันนี้ราคา 100 บาท
แก้วใหญ่ที่บ่ได้นอนเด้ ถ้ากินแก้วใหญ่บ่ได้นอนเด้แม่หน่อย
นะครับนำบัตรไปยืนบูธงานของเรา
<laughs> แม่หน่อยกินกาแฟอยู่บ่ กินกาแฟอยู่บ่
และก็
บ่แม่บ่เลี้ยง
แลกซื้อ
กินโอเลี้ยงเอา
แลกบัตร
เอามันสมโตมันบ่ถือคนใหญ่กินแก้วน้อย
ให้น้องก่อนใช่ไหม
ไม่
เวลาจำกัดนะครับเอาคนละเพลงลูกคนละเพลง
อย่างนี้แหละเมื่อไหร่จะผอมมันยุอยู่
นี่เป็นอะไรคะ
พี่เอามา
อันนี้ของคนอ้วน อันนี้ของคนผอม
นะครับเดี๋ยวร้องเสร็จแล้วจะแจกนั้นต่อไปอีกนะครับพี่น้องเขาที่อยู่ภายนอกอย่าลืมเด้อที่พนักของงานนะครับซื้อบัตรแล้ว
สร้างว่า <laughs> แต่ว่าหุ่นคือกลับกันมาตอนนี้ไหมคะ
นำ บัตรของท่านนะครับไปยื่นให้ทาง
หุ่นคือกลับกัน
บูธงานของสบู่สมุนไพรอิงออนแล้วเพิ่มเงินเพียง
แล้วนี้อะไรตัวนี้คนนี้สั่งอะไร
100 บาทเท่านั้น นะครับท่านก็สามารถได้สบู่ในราคา
เหมือนกันกับแม่ฮัก
เหมือนกันกับแม่ฮักนี่คืออะไรสั่งอะไร
270 บาทมาใส่จะสวยเลยทีเดียว
กาแฟโบราณ
กาแฟโบราณอ๋อ
อาจารย์ใครก่อนลูกฮักแพงหรือใครหรือโซเฟีย
ค่ะ
หรือดีน่า
มื้อนี้ไทยร้านกาแฟมื้อวานไทยแต่ร้านข้าวจี
ได้เวลาจำกัดนะพี่สาวมา ไม่ได้เพลงอะไร
วันนี้มากินกาแฟโบราณได้อะไรอีกเนี่ย
ตัวแฟนตัวจังไหนมา
เด็กน้อยอยาก
ไวตามิล
อาจารย์สุทินเอาเวอร์ชัน
ของเด็กน้อยบ่
เก็บเรื่องเวอร์ชันอาจารย์สุทินที่เรา
เด็กน้อยอยากกิน วิตตินเมา
เด็กน้อยอยากกินเย็นๆเด็กน้อยสิว่า
เอาเวอร์ชันอาจารย์สุทินก็ได้เดี๋ยวให้อาจารย์เต๋านางเต๋าไปก็แล้ว
บ่เป็นหยังดอกนะ
มัน
แม่บ่เป็นหยังเนี่ย
มาพ่อถึงมา
บ่ไปให้มันเศร้าเย็นก่อน
กินได้ ฮะ มีอยู่ค่ะแต่ว่าหลาย
เอามาแล้วอ้าวจะได้
มี
น้องอิง
มีร้าน
มา อุ๋งอิง
ที่เป็นร้านอาหารร้านลาบเป็ด
ดีนะมาลูกมาแจกสบู่สมุนไพรพี่น้องทดลองใส่ลองเบิร์ผ้าหอมนะครับพี่น้อง
ก็มีข้าวจี่มีก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เป็นร้านค้าชุมชน
กินลมแจกอันนี้เป็นรุ่น
จ้ะ
หมายว่าไง
ไปแม่หน่อยคือจังกิจวัตรประจำวันเหรอค่ะพี่น้องคะ
สบู่สมุนไพรอิงออนแก้ไปแล้วตอนนี้เหลือเครื่องดื่มสมโอที
ยางรออยู่
เครื่องดื่มสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอมโบซินวิตามิน
หน้างาน ในงาน กสิพ่อ แม่หน่อยนี่ก็สิเป็นไปกิจวัตรประจำวันเหรอค่ะซุมื้อนี้พี่น้องค่ะ
ผสมสารสกัดจาก ขวดใหญ่ๆแค่10 บาทแต่วันนี้เราไม่
ต้อง มีคลิปแม่หน่อยหน้างานซุมื้อซุมื้อมื้อใดได้มา
เอาก็เพราะว่าบ่
วันนี้จะให้
นี่แล้วแม่หน่อยก็อุดหนุนนี่ประจำ
สรุปจะขายไม่ต้องขาย เออ
อุดหนุนประจำ
สรุปแล้วไม่ขายนะครับเราแจกฟรีกับเครื่องดื่มโสมโอทีอายุ
เห็ นกินกัน
เรียนเชิญเลยนะครับที่บูธงานของเรานะครับ
ทุกคนกินกันทุกคนในวงพี่น้องคะ
กับหนุ่มหล่อสาวสวยอายุ 18 ปีต่อแถวไปได้เลยนะครับได้ไหม
หมู แดดเดียว
17 ปีกินได้แต่
หวานแห้ง
จนแต่กินใช่ไหม
ลืมบอกหวานน้อยหวานมากเนาะ
เออเพราะฉะนั้น หาวิธีกินได้ ได้เพราะคาถาคุณแผน
เหรอลืมบอกว่าหวานน้อยหวานมากเหมือนอะไรนะเหมือนชานมไข่มุกเลยไม่เหมือนกาแฟ
ที่ เอาลองหาถือเนื้อสัตว์หวานครับ
สุดยอดเลยพี่น้องกินกาแฟหวานหวาน
นะครับอายุ 18ปีขึ้นไปนะจ๊ะต่อแถวกันเลยนะจ๊ะหนุ่มหล่อสาวสวยยืนรอให้อยู่กับเครื่องดื่มโสมโอทีเจ้าหน้าที่ก็รับได้เด้อพ่อค้าแม่ขายก็ไปกินได้นะครับในให้แค่คนละหนึ่งถุงอยากให้อร่อยนะครับต้องใส่แก้วจะน้อยหนึ่งครับเติม
ย้อนบอกเพิ่นว่าหวานพอดี กินคือกันเด้นี่กินมาซุมื้อก็กินซุมื้อคือกันเด้
น้ำโซดาลงไปน้ำแข็งเท่าอ่อนๆจะน้อยหนึ่งครับผสมด้วยเครื่องดื่มโสมโอทีทั้งหวานทั้งหอมหัวใจต้องสั่ง
แล้ว มาซุมื้อก็กินซุมื้อคือกันเนาะ
นะครับเอาใส่ว่า
กินซุมื้อคือกันเด้นี่
เกี่ยว
แล้วจอมาอีกจ้ะ
ใส่ละมื้อนี้อันข้าวจี่บ่ใส่ไข่
นะ
บ่ทันได้จี่ อ๋อ จ้ะ เดี๋ยวพ่อเอก จ้ะสวัสดีค่ะพ่อเอก
เอาได้ตามครับ
ค่ะได้ตำหยังล่ะบัดตานี้ค่ะ
นะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่แซมมาเพิ่มเพลงก่อนนะ ให้เอาทางนี้กินก่อนเดี๋ยวไปถึงแก้วนะ
อยู่บาทขอโทษครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับท่านผู้บริการจะเข้าสู่เวที
ค่ะหลายอยู่ค่ะหลายอยู่ค่ะหลายหลายค่ะสวัสดีจ้าคุณแม่เออ
ได้ไหม
สแตมป์ละเด้อ
กาแฟแก้วบักใหญ่
มันก็ได้ใช้ถูกไหมเพลงนี้
แม่สแตมป์แล้ว
กาแฟแก้วบักใหญ่สอดแจ้งเนาะแม่
เดียวมันติดฤดูกาล
มีความสุข
เนาะ
แล้วจืดได้ไหม
โอ้ยหวังเต้นอย่างเดียวแม่แล้วว่า
โอ เค
หวังมาเต้นอย่างเดียวว่าซั่นนี่เห็นบอกคนมักเตยมักเตยมักเตย
เพลง เป็ดได้พึ่งหรือเป็ดแบบไหน
คนมักเตย
นะ
แม่หน่อยซื้อส้มตำตำหยังบุนี่เดี๋ยวเพิ่นกินตำหยังกัน
อาจารย์ทุกที่เรียนผู้เดียวก็ได้ไหม
กินตำอะไรเอ่ย
เขียนขี้กัน
โอ้ ตามคำขอ
เอากระปุ่นมาแต่บ้านได้สองติ้วอันนี้ไม่กินตำมงน้ำเจ้า
หนึ่งวันหนึ่งเพลงครับวันนี้จัดให้ คาถาคุณแผนอีกกี่เพลง
คาถา
แล้วพี่น้องขอมาเพลงหนึ่งกับพ่อกลวยพ่อกลวยมาหน่อย
อันนั้นซื้อยี่หลีค่ะ
ฝากด้วยนะครับวันนี้เพลงบ้านของข้าวเคยมาเธอหนึ่งมา
บางหันแม่หน่อยออกมาเลาะซื้อแนวกินพี่น้อง
หนาฝน
<laughs> ติดลิขสิทธิ์แม่หน่อยไปก่อนแล้วนะคะแม่หน่อยก็ไปแล้วกันเหลือแต่นี่พ่อเอกย่างอยู่นี่นะคะ
แต่คาถาคน
ยืนคุยกันอยู่บางหันนี่ <laughs> เจอลิขสิทธิ์กันเลยบ่ได้ถ่ายต่อพี่น้องหยุดไว้บางหันนี่นะคะ กำลังเช็คซาวด์ค่ะพี่น้อง
อ๋อพี่ยุทธครับ
เช็คซาวด์อยู่เนี่ย พากันได้หยังกินพุ้นน่ะ
ตำโหด คุณพ่อมีไฟล์ไหม
มื้อนั้นก็พากันยืนอยู่ตำโหด
ที่อยู่บนจอ ไปหาทีมงานของพี่ตรงนั้นได้ไหม
สวัสดีค่ะ มาหาเลาะ หาแนวกิน
ใครมีไฟล์นะครับ ท่านใดมีไฟล์อยู่ในโทรศัพท์ เดินไปหา
ไปแล้ว พอดีติดเพลงลิขสิทธิ์เบิ่งหันก็เลย ถ่ายได้น้อยหนึ่งก็ไปตำข้าวโพด
ไปก่อนนะครับ
เอาเลย
ถ้ามีไฟล์มันจะได้ขึ้นภาพที่สวย
ลุยเลย ผู้กินแล้วบ่อ้วน
ลืมประชา
อันนี้แค่เห็นก็อ้วนแล้ว <laughs> แค่ได้กินก็อ้วน
อีกหนึ่งผลงานเพลงเอามาเร็วๆ
เอาแซ่บๆ แซ่บๆ ไป พี่น้องคะ
หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
ถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่ตอนแม่น้อยก็ออกมาซื้อแนวกิน มาเบิ่งคลิปพอดีช่วงนั้นติดช่วงเช็คซาวด์แล้วเพลงลิขสิทธิ์
นี่แหละ
คนบ้าน
มันละบ่พอ 8 นาทีพี่น้องเลย
มาเห็นนี่
ก็เลยสิมาถ่ายบรรยากาศคนเบิ่ง
ชาวบ้านกูเขาเรียก
ใส่อีกจัก 2 นาที
แต่ทางนี้
ถามว่าคนหลายบ่ ว่าซั่นพี่น้องว่า เขาเบิ่งเอาเองพี่น้องค่ะ
อุ้ย
แล้วฮอดเครื่องมิก
เอาเขาบ่ได้
คนก็พูดแล้วพี่น้อง ซื้อเครื่องมิกนะคะ เครื่องมิก
ได้ยินอยู่ว่าอุ้ย
ช่วงตลกนะคะพี่น้องตอนนี้
อู้ ลูกแตกมา
<laughs>
แต่สิว่าไปแล้วคำว่านี้ก็บ่อยากเด้อพี่น้องเด้อ
บ่อยากสิไปใส่ครับ
มันเป็นภาษาบาลี
หัวหน้าห้ามบ่ได้เฒ่า ฮะ หัวหน้าห้ามบ่ได้
ห้ามเลยติ
เออ
ห้ามไว้ว่าเฮีย
มันบาลีตรงไหนเนาะ มันบาลีตรงไหน
บาลีตัว พระเพิ่นก็ยังว่าอยู่เลยดิ
ว่าจังได๋
อสังขาหิตังนะ อสังขาหิเต อสังขาหิตังนะ อสังขาหิตัง หิเตหิตังเต็มอยู่
เขาหี เขาหี มันเป็น
จังได๋ก็ได้ยินแต่ว่า วิญญูหีติ เพราะฉะนั้นคันผู้ใดเห็นหียกมือไหว้เอา
หีติ หีติ มันบ่แม่นหีติ
กระต่ายกูคือไปอยู่นำมึงบัด
ไปได้กระต่ายหมาตัวไหนวะ
กระต่ายกูนี่ นี่ปอบนี่
กระต่าย กระต่ายหยังล่ะ
กระต่ายไม่ไผ่สอหาแม่งนี่ เฒ่ายุทธ มาได้ยินแต่ชื่อเสียงเจ้า เจ้าเป็นโฆษกอยู่นี่
เออ อยู่นี่ 30 ปีแล้ว
เป็นพิธีกร
ข่อยว่าสิมาจ้างซะดิ
จ้างหยังเหรอ
จ้างหมอลำ
จ้างคณะสาวน้อยนี่นะ
นั่นแหละ
ไปงานอะไร
ไปงานแจกข้าวหาผัวเก่าแล้วก็สิบวชผัวใหม่พร้อมกันเลย
ได้มื้อไป ได้มื้อไป
บ่ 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 บ่ทันได้อยู่
โอ้
มาเสียววันที่ 32 วันฉลองการเป็นโสเภณีของแม่ข่อย
โอ้ มันก็จะไปว่า
เขาเจ้าก็เคยเป็นกะหรี่บ่แม่นติ
นี่โสเภณีดีแล้ว ถูกแล้ว สำคัญกับแดนเซอร์กับหางเครื่องนั่นล่ะ คนละอย่าง
เอาจังซี่
คนหลายอยู่
ปีนี้เต็มแล้วล่ะงาน
คนหลายอยู่ตอนนี้
เออ ยาวสิปิดวงวันที่ 30 มิถุนา แต่เขามีวงใหม่อยู่
เอามี
วง มีพี่น้องครับ สนจิตสนใจอยากสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมหมอลำเพลิน เดี๋ยวนี้บอสโจ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายให้มันครบ 8 นาทีซื่อๆ เด้อนี่
เลยเฮ็ดอีกวงหนึ่งครับลำเพลิน
ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่พระเอกกำลังสินี่กำลัง